รีวิวการตลาดภาคฟุตบอลของ Nike ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนถึงยุคเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Digital Marketing Now Podcast Podcast ที่คอยอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Digital Marketing นะครับ ผมได้ดู YouTube วิดีโอชิ้นหนึ่งครับ จากช่องที่ชื่อว่า Overlap นะครับ ซึ่งได้รีวิวประวัติศาสตร์การทำการตลาดของ Nike สำหรับโลกฟุตบอลเอาไว้นะครับ ซึ่งผมฟังแล้วน่าสนใจดีครับ ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเหมือนกัน เพิ่งรู้นะฮะว่า Nike เนี่ยกว่าจะปั้นตัวเองให้เป็นที่รู้จักในโลกฟุตบอลโลกฟุตบอลเนี่ยนะครับ ก็ใช้พลังเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็รวมถึงกลยุทธ์ครั้งใหม่ของเขานะครับ ในการเดิมพันตลาดของโลกฟุตบอลนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ Nike เนี่ยได้สร้างชื่อเสียงว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำในกีฬาของชาวอเมริกันนะฮะ โดยเฉพาะด้านวิ่งแล้วก็บาสเกตบอลนะครับ อย่างไรก็ตามนอกทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยแบรนด์ Nike ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก แล้วก็ Nike เองก็มี plan ที่จะขยายไปสู่แบรนด์เป็นแบรนด์ระดับโลกนะฮะ เลยทำให้ Nike เนี่ยจำเป็นต้องเข้าสู่โลกของกีฬาฟุตบอลนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ในตอนนั้นเนี่ยวงการฟุตบอลถูกควบคุมโดยแบรนด์ Adidas ซึ่งเป็นผู้จัดหารองเท้าชุดแข่ง แล้วก็ลูกฟุตบอลส่วนใหญ่ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ และที่สำคัญมีประวัติการร่วมมือกับนักฟุตบอลระดับตำนานของโลกในยุคก่อนหน้านั้นนะฮะ อย่างเปเล่ โยฮัน คราฟ แล้วก็มิเชล พลาตินี รวมไปถึงอยู่ในทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกก็คือทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกนั่นเอง ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ ฟิลไนท์ ซี อี โอ ของ Nike แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งด้วย พูดเอาไว้นะครับว่าเส้นทางสู่ฟุตบอลต้องผ่านทีมชาติบราซิลเท่านั้น ดังนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหก Nike ได้เซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์หลักสนับสนุนทีมชาติบราซิล ด้วยมูลค่าที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วงนั้นนะฮะ ก็คือ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หก ปีต่อมาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์โลกฟุตบอลได้ในปี สองพันสอง นะครับ โดยยุคนั้นเนี่ยมีผู้เล่นแนวรุก สาม คนประกอบไปด้วยโรนัลโด ริวัลโด แล้วก็โรนัลดินโญ่นะครับ ต้องบอกว่าทั้ง สาม คนเนี่ยก็ล้วนเป็นนักกีฬาในสังกัดของ Nike เช่นเดียวกันนะฮะ รองเท้าชุดแข่งแม้กระทั่งชุดฝึกซ้อมของทีมชาติบราซิลเนี่ยก็เป็นแบรนด์ Nike แล้วก็มีโลโก้ Swoosh อันโด่งดังของ Nike เต็มไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงต้นปี สองพันสิบ ครับ Nike ประสบความสำเร็จสูงสุดในวงการฟุตบอล Nike เซ็นสัญญากับนักกีฬาฟุตบอลชื่อดังมากมาย ทั้งคริสเตียโน โรนัลโด เวลูนี่ อิเนสตา Nike เนี่ยได้สร้างแคมเปญโฆษณาที่เรียกได้ว่า เป็น buzz น่าจดจำมากมายเลยทีเดียว เช่น โฆษณาในสนามบินของทีมชาติบราซิลที่เล่นบอลกันในสนามบินนะฮะ หรือว่าการแข่งขันโฆษณาเป็นการแข่งขันเคสแมชบนเรือ นะครับ แล้วก็มีโฆษณาอีกหลากหลายตัวเลยทีเดียวที่เป็น Talk of the Town ช่วงนั้นนะครับ รวมถึงได้ออกรองเท้า signature นะครับ ออกมามากมายเลยทีเดียว เช่น Total เก้าสิบ นะฮะ ซี ที อาร์ Mercurial นะฮะ แล้วก็ช่วงนั้นทำให้ Nike สามารถกำหนดนิยามใหม่ของวงการรองเท้าฟุตบอลของโลกได้เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย Nike ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้สนับสนุนนักกีฬาเท่านั้น แต่ยังสปอนเซอร์ให้กับสโมสรฟุตบอลชั้นนำของ ยุโรปด้วยนะฮะ ทั้งอาร์เซนอล อินเตอร์มิลาน ยูเวนตุส บาร์เซโลนา แมนยู แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะ ไปจนถึงทีมชาติโปรตุเกส ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ และแน่นอนบราซิลเจ้าเก่านะครับ เมื่อฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ มาถึงเนี่ย Nike ถือว่าเป็นแบรนด์ที่โดดเด่นที่สุดในวงในวงการฟุตบอล ขณะนั้นเลยนะครับ พวกเขาไม่เป็นเพียงแค่เป็นส่วนหนึ่งของเกม แต่กำลังสร้างวัฒนธรรมของฟุตบอลของทั้งโลกขึ้นมาใหม่เลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ดีความสำเร็จดังกล่าวเนี่ยก็สร้างความคาดหวังและความกดดันให้ Nike พอสมควรเลยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปจากปี สองพันสิบ เนี่ย แผนกฟุตบอลของ Nike เริ่มขาดนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับ รายงานจาก The Telegraph ในปี สองพัน สิบสี่ เนี่ยนะครับระบุว่า คนภายในองค์กรเนี่ยพูดว่า แผนกฟุตบอลเนี่ยไม่สร้างแรงบันดาลใจและนวัตกรรมใหม่ๆออกมาอีกแล้ว ออกแต่รองเท้ารุ่นเดิมๆแบบเดิมๆไม่มีอะไรดูแปลกใหม่นะครับ รวมไปถึงบุคลากรคนสำคัญก็ลาออกจาก Nike ออกไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยคู่แข่งอย่าง Adidas แล้วก็ Puma เนี่ยเริ่มปรับตัวรวดเร็วแล้วก็เข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะ Puma กลับมาสู่วงการฟุตบอลอย่างจริงจังแล้วก็เซ็นสัญญากับนักฟุตบอลดังๆหลายคนเลยนะครับ รวมถึงสนับสนุนสโมสรดังๆมากมายเช่นเดียวกัน ส่วนของ Adidas เนี่ยก็ยังคงควบคุมตลาดลูกฟุตบอลแล้วก็ขยายสู่ด้านการ เน้นเรื่องฟุตบอล performance นะฮะเรื่องประสิทธิภาพ มากกว่าเรื่องของแฟชั่นนะครับ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Nike เริ่มถอนตัวออกจากสัญญาหลายๆฉบับนะครับ เขาปล่อยให้สัญญากับสโมสรดังๆ อย่างอินเตอร์มิลาน แล้วก็โรม่าหมดอายุ แล้วก็ไม่ต่อสัญญานะครับ รวมถึงยังถอนตัวจากการเป็นผู้จัดหาลูกฟุตบอลอย่างเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า Nike เนี่ยผูกเป็นเจ้าประจำ การที่เป็นลูกบอลประจำประจำลีกนะฮะของพรีเมียร์ลีกเนี่ย ยาวนานถึง ยี่สิบสาม ปีนะฮะ พอถึงช่วงนั้นเนี่ยก็เลิกเป็นสปอนเซอร์ลูกฟุตบอลนะครับ ต้องบอกว่าการถอนตัวเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้วางแผนนะครับ แต่ว่ามันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Nike ครับ Nike เนี่ยเริ่มปรับตัวครับว่าแทนที่จะไปสนับสนุนเป็นทีมฟุตบอลทั้งทีม หรือว่าลีกทั้งลีกทัวร์นาเมนต์ทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ย Nike หันมาเน้นที่นักกีฬาเดี่ยวๆแทน แล้วก็เน้นที่ วัฒนธรรมไลฟ์สไตล์แทนนะครับ มากกว่าจะเน้นเรื่องของ performance เหมือนของ Puma แล้วก็ทาง Adidas นะ เขามองว่า ถ้าสามารถที่จะไปยึดหัวหาดการเป็นไลฟ์สไตล์ได้เนี่ย มันจะมีอายุยืนยาวกว่าแค่อยู่ใน เก้าสิบ นาทีของการแข่งขันนะฮะ กลยุทธ์ใหม่นี้เนี่ยสะท้อนแนวทางกับที่ Nike เนี่ยใช้กับวงการบาสเกตบอล ซึ่งต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะ จากการสปอนเซอร์ไอคอนดังๆ อย่างจอร์แดน โคบี้ไบรอัน แล้วก็เลบรอนเจมส์นะฮะ ในวงการฟุตบอล เขาก็เลยทำแบบเดียวกันนะครับ ก็ ถ้าชื่อนักฟุตบอลที่ดังๆ ที่ตอนนี้พูดไปทุกคนก็รู้จักก็อย่างเช่น เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับของแมนซิตี้แล้วก็คีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับของตอนนี้อยู่เรอัลมาดริดแล้วก็เป็นศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะฮะ กลยุทธ์ใหม่นี้นะครับ Nike ให้ความสำคัญกับต้นทุนทางวัฒนธรรมมากกว่าแค่เรื่องชุดแข่ง แล้วก็รองเท้าที่เน้น performance นะฮะ Nike หันมาเน้นการทำหนังโฆษณาสั้นๆ แบบ short form แนวตั้งบน TikTok มากกว่าโฆษณาทางทีวี แล้วก็เน้นให้ ชุดที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลเนี่ย คนสามารถที่จะใส่ในชีวิตประจำวันได้นะฮะ ไม่ใช่แค่ใส่แข่งขันฟุตบอลเพียงอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นครับ สรุปจบปิดท้ายฮะ Nike กำลังปรับทิศทางสู่สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมฟุตบอลมากกว่าประสิทธิภาพทางฟุตบอลนะครับ โดยสร้างคอลเลกชันพิเศษ Limited Edition ต่างๆนะครับ แล้วก็การตลาดแบบ streetwear เพิ่มมากขึ้น บวกกับแคมเปญบนโซเชียลมีเดียนะ แทนที่จะเป็น สปอนเซอร์แบรนด์ในสนามกีฬานะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า กลยุทธ์นี้ที่ Nike กำลังทำกับโลกฟุตบอลเนี่ย จะได้ผลในระยะยาวมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ ยังจะคงเป็นแบรนด์ในใจของผู้บริโภค ต่อไปอีกหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเป็นเรื่องอะไรฝากคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ